เดี๋ยวจะพามาดู พืชชนิดหนึ่งนะครับ เขากำลังออกดอกแล้วก็ ดอกเขาน่ารักตะมุตะมิมากนะครับ ดอกขาวๆดอกเล็กๆนะครับ ก็เห็นบางเพจเขาขายเมล็ดมันอยู่นะครับ ก็มันเป็นพืชที่สามารถไปปลูกเป็นพืชคลุมดินได้นะครับ เขาอยู่ในที่ร่มแสงลำไรได้นะครับ แล้วก็สู้แดดได้ด้วย เวลามันเกิดคลุมดินเนี่ยโอ้โหมันสวยมากนะครับ ที่สวนผมก็มีหลายโซนนะครับ ที่เขาเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เขาเรียกว่าต้นใบต่างเหรียญนะครับ เป็น พืชชนิดหนึ่ง นี่ประมาณนี้เลยดูนะครับ เนี่ยเขากำลังออกดอกขาวๆเนี่ย ดอกเล็กๆตะมุตะมิดีสวยดีนะครับ ดอกเขา แล้วพวกนี้เนี่ยเขาขยายพันธุ์เลื้อยไปเรื่อยนะครับ มีโซนหนึ่งอ่ะที่มันเกิดแต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับ ก็ดูโซนนี้แล้วกัน มันเลื่อนไปเลื้อยไปทั้งแผงนะครับ คือ มันเกิดแบบนี้อ่ะริมถนนในสวนแบบนี้แหละ เกิดเต็มทั้งถนนเลยนะครับ รถเหยียบย่ำไปก็ไม่ค่อยตายเนาะ อันนี้ก็ข้างถนนนะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยถ้าใคร มีพื้นที่พอปลูกเนาะแทนที่จะใช้หญ้าบางชนิดเนาะใช้พืชชนิดนี้ก็ได้ดอกก็สวยด้วย แล้วก็เขาไม่ได้สูงมากไม่ได้ตัดเหมือนหญ้าทั่วไปเลยอ่ะเขาคลุมดินได้ดีเลยนะครับเนี่ย ก็เห็นในเพจเขาขายกันอยู่ หญ้าใบต่างเหรียญนะครับ ที่เขาชื่อเขา แล้วมันทนแล้งด้วยนะผมไปเห็นอีกโซนหนึ่งที่สวนผมที่มันเกิดอะฤดูแล้งก็ไม่ตาย ทนแล้งมากเลยอะ อ๋อมันเลื้อยไปแล้วก็เกิดไปเรื่อยนะครับเนี่ย โอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าอยากจะขยายพันธุ์เนี่ย เอาไปปลูกได้เลยอย่างนี้ เนี่ยเขาเลื้อยไป ตรงไหนก็รากเกิดตรงนั้นนะครับเนี่ยอย่างนี้ สามารถเนี่ยถอนไปขยายพันธุ์ได้เลยอย่างนี้ สวยดีสวยดี ก็ในธรรมชาติก็ มันหลากหลายชนิดเนาะมันไม่ได้ปลูก ให้ลำบากเลยนะครับคือเข้ามาเองนะครับ พอเราไม่ได้ใช้สารเคมีพวกนี้ <laughs> ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยโอ้โหหญ้าดีๆหญ้าสวยๆเนี่ย ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นวัชพืชเนาะแต่สำหรับสวนผมนะครับไม่ได้มองว่าเป็นวัชพืชนะครับ โอ้โหมันก็ มาเกิดมาขยายพันธุ์ได้ เนี่ยที่สำคัญดอกก็สวยมากเลยดูดิ สวยดีสวยดี เนี่ย ผมไม่ได้สังเกตว่าเขามีดอกอย่างนี้ด้วยนะครับคือก็เจอไอ้หญ้าชนิดนี้มันมานานแล้วแหละตั้งแต่สมัยมาทำสวนแรกๆก็เริ่มเจอแล้วนะครับ แต่ไม่ได้สังเกตว่าดอกเขาจะสวยขนาดนี้ดอกเขาสีขาวนะครับ แล้วไอ้ชื่อชนิดเนี่ยใบต่างเหรียญนี่ผมก็ไม่รู้จักด้วยนะครับเพิ่งมารู้จักตอนที่ไปเจอตามเพจต่างๆที่เขาขายนี่แหละ เขาขายเมล็ดมันเนี่ยว่าโอ้โหไปปลูกเป็นพืชคลุมดินได้ดีเนี่ย ดูนะครับมันสวยดีอะ เพิ่งมารู้ว่าเขาเรียกว่าไอ้ใบต่างเหรียญนี่แหละ มันไม่ตายนะครับคือเวลารถยนต์เข้าออกเนี่ยก็เข้าออกถนน ตรงนี้เนาะ เขาก็เหยียบย่ำมันธรรมดา มันก็ยังอยู่ได้เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆประมาณนี้นะครับ พามาดู หญ้าชนิดนี้ ท่านใดอยากได้ไป ปลูกก็ลองค้นหาดูนะครับเขามีขายอยู่เหมาะสำหรับไปปลูกเป็นพืชคลุมดินนะครับสำหรับบ้านเรือนที่พื้นที่ไม่กว้างมาก สวนหน้าบ้านอะไรประมาณนี้เนาะมุม โซนมุมนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย โซนสวนหย่อมอะไรอย่างเงี้ยปลูกได้ สวยงามด้วยเนาะ คลุมดินได้ด้วย คลุมหญ้าชนิดอื่นๆได้ด้วยนะครับ โอ้โห เสียงอึ่งก็ยังร้องอยู่เลย <laughs> นี่สายแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ เสียงอึ่งยังร้องอยู่เลย ไปดูก่อนนะจะเจอตัวไม่อึ่งเนี่ยมันเป็นตัวยังไง